วัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ วันนี้มีราคา150 บาทนะพี่นะเผื่อชอบเผื่อสะดุดตาเนาะ ราคา150 บาทมี40กว่า45 46รายการนะพี่นะ ชอบ สกิดมาหาน้องจะแรมได้เลย ติดต่อมาได้เลยนะ มีแต่แบบโอนนะพี่ปลายทางไม่มีนะ ฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม อ้าวในช่องน้องแรมพระหลุดเดี๋ยวลืมพระนี่ ลืมพระบูชาหนึ่งชิ้น นี่ มีมาฝากแล้วพี่นะเผื่อชอบเผื่อสะดุดตากันเนาะถูกใจชิ้นไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลย มีพระบูชามาฝากหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ ฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแรมซูมแป๊บหนึ่งนะ เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโต หมายเลขที่หนึ่งนะพี่ สวยสะดุดตาทักหา น้องจันแรมได้เลย150นะคะงดจองนะพี่นะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สองเป็นเนื้อดิน เป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเขาเรียกพิมพ์หลวงพ่อกลวยอ่ะนี่ โคตรจึง นี่โคตรจัด ปิดได้เลย ชอบของปิดนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามนี่ค่ะเป็นนางพญาเป็นเนื้อดินนะพี่ เป็นพระกรุนางพญา หมายเลขที่สาม ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ สมเด็จวัดระฆังหมายเลขที่สี่ นี่ค่ะสนใจทักหาได้เลย โคตรจริงอ่ะบอกไว้เลยหมายเลขที่สี่นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้า2537พระครูประหลัด อินเนาะ นี่ค่ะพิจเลยเหรียญสวยมากเลยนะนี่ ศิษย์สร้างถวาย ดูกันเอาเองนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก หมายเลขที่หกเป็นจุมกอเนื้อดิน ถูกใจทักหานะคะ ปิดเลยกดจึงต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนะพี่หมายเลขที่เจ็ด หลวงพ่อไป หมายเลขที่เจ็ดรอโบราณหลวงพ่อไป นี่ค่ะกดจึง กดจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด นี่ค่ะ พระเนื้อดิน อันนี้เป็นพระเลี่ยงหรืออะไรเนี่ยเป็นเลี่ยงหรือพระคง ปิดได้เลยนะ เนื้อดินสวยๆ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า เหรียญหันข้าง พระราชนันทาจารย์ นะคะปิดได้เลยจังหวัดแพร่นู่นโคตรไกล ชอบสะกิดหาน้องแรมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10อันนี้หลวงพ่อคูณ หมายเลขที่10นี่ค่ะ ปิดได้เลย เฮงคูณเฮง หมายเลขที่10ต่อไปก็11 11เป็นจอบใหญ่ จอบหลวงพ่อเงินนะพี่นะ จอบใหญ่ หลวงพ่อเงินบางคลานรุ่น1หมายเลขที่11ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่12หลวงปู่ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นล็อกเก็ต นี่ค่ะ สวยจึง ปี50ออกเพชรบูรณ์ เนี่ย อ่านไม่ออกอะตรงเนี้ย ปิดได้เลยนะ หมายเลข12ต่อไปก็เป็นหมายเลข13เป็นเหรียญพระครู บัว วรศิลป์อะไรเนี่ยศิลป์บรรพตเหรอศิลป์ รถจึงสวยจัดปิดได้เลย ออกอุบลราชธานี ต่อไปก็เป็นหมายเลข14หลวงพ่อยิ้มรุ่น3เอ้ยรุ่น1รุ่น1ไม่ใช่เลข3ปิดได้เลย นี่สุโขทัยปี30ต่อไปก็เป็นหมายเลข15อันนี้เนื้อดินนะพี่นะ มันเหมือนซุ้มไม่หลวงพ่อขอมอ่ะ นี่โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข16นางพญาเข่าตรงหมายเลข16เนื้อดินโคตรสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลข17นี่เนื้อดินดำเนื้อดินสีดำอันนี้พิมพ์มันมีพิมพ์ให้หลวงพ่อกลวยด้วยนะเนี่ยเนื้อดินแบบนี้ ปิดได้เลยหมายเลข17ต่อไปก็เป็นหมายเลข18พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหมายเลข18นี่ค่ะโคตรจึง จัดได้เลยหมายเลข18ต่อไปก็เป็นหมายเลข19หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลข19โคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข20หมายเลข20ก็เป็นสมเด็จ คาบกุขึ้น หมายเลข20ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ถูกใจทักหาน้องแรมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21อันนี้สมเด็จหลังยัน นี่หลังยัน ใครรู้ที่ ใครรู้จักจัดไปได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข22หมายเลข22อันนี้แหวนโคตรเก่าแหวนตะกร้อนะพี่นะเก่าจัด นะคะ เดิมๆอะสภาพเดิม นะคะไปได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข23เป็นเหรียญหลวงพ่อแพร เหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรหมายเลข23 ต่อไปก็เป็นหมายเลข24หลวงพ่อโสธรหมายเลข24อีกด้านหนึ่งก็เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข25สมเด็จวัดระฆังเกตทะลุซุ้ม นี่ โคตรจึ้งอ่ะสวยมาก ชมเผื่อชอบ สะดุดตาทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข26จอบหลวงพ่อเงินนี่ค่ะหมายเลข26เนื้อทอง ต่อไปก็เป็นหมายเลข27ปู่ใหญ่เจ้าพรหมโลก นี่ค่ะ ออกพิษณุโลกเขื่อนเควน้อย ปี52ต่อไปก็เป็นหมายเลข28หลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข28ต่อไปก็เป็นหมายเลข29เหรียญในหลวงนะพี่นะว้าวเหรียญสวยมาก นะคะโคตรจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข30อันนี้เป็นชูชกนี่ค่ะ เป็นชูชก คาถาบูชา ชูชก วัดวิจิตรอะไรเนี่ย วิจิตราเหรอวิจิตราราม ปิดไปเลยหมายเลข30ต่อไปก็เป็นหมายเลข31เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ ราคา150นะคะวันนี้มีราคา150ยกเว้นพระบูชาชิ้นเดียว ต่อไปหมายเลข32นี่ค่ะสมเด็จสวยมาก โคตรจึ้ง จัดได้เลย150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33เหรียญหลวงปู่หมุน นี่ค่ะศรีสะเกษ999ต่อไปก็เป็นหมายเลข34ลีลาเม็ดขนุน34โคตรจึงอ่ะเนื้อดินสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข35เหรียญหลวงพ่อจงอยุธยาหน้าต่างนอก ลมดำ นี่เหรียญกันภัย ต่อไปก็เป็นหมายเลข36สมเด็จระฆังข้างหลังเป็น สมเด็จโตนี่ อันนี้ในหลวง ต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้เต่าเป็นหินนะพี่นะเต่า หินแกะเป็นเต่า เย็นเจี๊ยบเลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข38 38เป็นสมเด็จเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เรียกกัลยาหรือเปล่า กดจึงปิดได้เลยหมายเลข38ต่อไปก็เป็นหมายเลข39หลวงพ่อสอน ปี40เหรียญหลวงพ่อสอน นี่ค่ะโอ้โหออกโคตรไกลมหาสารคามนู่น ต่อไปก็เป็นหมายเลข40หลวงพ่อปานขี่ไก่ อ้าว ติดได้เลยครบจึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข41ขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อกลวยนะพี่นะ ติดได้เลยหมายเลข41 150นะพี่นะ ต่อไปก็42 42เป็นสมเด็จ นะ นี่ค่ะดูพิมพ์กันเอาเองนะ สวยก็จัดไป40 42นะพี่นะ ต่อไปก็43 43มันเป็นลูกอมอ่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู ลูกอมชานหมากหลวงพ่อพัด ไซงาม อุ้ยพัดไหนเนี่ย นี่ค่ะติดได้เลย โคตรจึงอันนี้43จัดได้เลยนะ นี่ค่ะ โคตรจึง43ต่อไปก็44เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะพี่44นี่ค่ะ44เป็นหลวงพ่อยอด เอาที่กรุงเทพ นี่ค่ะอีกด้านหนึ่งเป็นโสธร มีกระตุดฝังด้วยนะพี่นะปิดได้เลย อันนี้44ต่อไปก็45นี่45เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย หลวงตาม้า มีรูปถ่ายมี2อันนะ แล้วมันโคตรหนา เขามีพระอยู่ในนี้เปล่า นี่ค่ะมีพระ1องค์ นี่หลวงปู่ดูนะพี่นะ นี่ค่ะ มันมี กล่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปิดได้เลยนะอันนี้45โคตรจัดอ่ะ แล้วก็46 46เป็นสร้อย นี่ค่ะสร้อยกะลา ปิดได้เลยนะสร้อยกะลา46 150จัดไปนะพี่ชอบก็ติดได้เลยติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ราคา150 บาทหมดแล้วมี45เนาะ45รายการนะ เอ้ย45หรือ46 46เนาะ แล้วมาดูนี่มาดูไอ้พระสังกัจจายนี่พระบูชาขนาดบูชาประมาณไม่ใช่ประมาณนะ5 นิ้วอ่ะ นี่ยาแดงยังอยู่นะพี่นะ หนักมากถือถุงเงิน5 นิ้วนะพี่ แต่เป็นหลวงปู่คำพันธ์อ่ะเนี่ย โคตรหนัก นี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่คำพันธ์ นี่ ปิดได้เลย ชอบพร้อมปิดตะกรุดได้เลยนะ ติดต่อมาได้เลย อันนี้ปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะคะ ค่าส่งโคตรแพงอะ่ะเพราะน้ำหนักมันเยอะ ปิดได้เลยใครสนใจทักได้เลย ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ หน้าตัก5 นิ้ว น้ำหนักโคตรเยอะหลวงปู่คำพันธ์ชอบชิ้นไหนบอก EP บอกหมายเลขถูกต้องนะทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลยฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะ สวัสดีนะคะ